สวัสดีคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ และยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องท่องธรรม channel วันนี้ทางช่องของเราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ สิบปีมีเพียงครั้งเดียว คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีวาสนาสูงส่ง ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทางของเราด้วยนะคะ คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ หารู้หรือไม่ว่า สิบปีมีเพียงครั้งเดียว ขอให้ท่านเตรียมตัวให้ดี ดวงชะตาสำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ตัวของท่านมีบุญวาสนาสูงส่ง และแม่นจนขนลุก คำทำนายดวงชะตาของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ในช่วงปีนี้ ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบสิบปี โดยเฉพาะดวงชะตาการเงิน โชคลาภวาสนา เป็นคำทำนายที่แม่นสุดๆ จากอาจารย์หมอช้าง ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ จะเป็นดวงมหาโภคทรัพย์ เป็นดวงมหาเศรษฐี แต้มบุญของท่านกำลังจะริเริ่มทำงาน เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยหนุนนำ ทรัพย์สมบัติเงินทองเงินตรา จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา แบบที่ไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเลยก็ว่าได้ คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ คนใดก็ตาม ที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน และแน่นอนที่สุด เป็นเพราะบุญวาสนา ได้ชักนำพาให้ท่านนั้น ได้มาพบเจอกับคำทำนายนี้ ฉะนั้นแล้ว ถ้าอยากให้โชคดี ขอให้พิมพ์คำว่า ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะเปิดดวงการเงิน เปิดรับดวงมหาเศรษฐี เปิดดวงมหาเฮง เปิดดวงมหารวย ดวงมหาโภคทรัพย์ สำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของคุณกำลังจะพลิกเปลี่ยน จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายกลับกลายเป็นดี คิดสิ่งใดจะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ บารมีของคุณได้เริ่มทำงานแล้ว สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคและเป็นปัญหา ก็จะทุเลาเบาบางลง โดยเฉพาะช่วงต้นปียาวไปจนถึงท้ายปี ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ จะได้เปลี่ยนย้ายฐานดวงจากดวงปกติ กลับกลายเป็นฐานดวงมหาเศรษฐี คำทำนายดวงชะตา ของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ดวงชะตาของท่านในช่วงต้นปี จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบสิบปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ และจะเป็นเรื่องราวดีๆ เรื่องของโชคลาภวาสนา ปัญหาต่างๆที่จะถาโถมเข้ามา และนับจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน จะมีเงินเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเจ็บอย่างไม่ขาดมือ และในช่วงนี้เป็นช่วงที่บุญเก่าบารมีเดิมของท่านกำลังจะหนุนนำ บวกกับการที่ดวงมหาโภคทรัพย์เปิด ทำให้ท่านมีโชคลาภวาสนาเข้ามาหา หากว่าคนไหนก็ตามที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ และตอนนี้ชีวิตของท่านกำลังลำบากอยู่ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ชีวิตยังไม่ไปถึงไหน ทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จสักอย่าง ไม่เคยพบกับคำว่าโชคดี หรือโชคลาภ ขอให้ท่านอย่าเพิ่งน้อยใจไปเลย เพราะว่านับจากนี้เป็นต้นไป หากคุณได้ฟังคลิปวิดีโอนี้แล้ว ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เพราะว่าดวงชะตาของท่าน ดวงมหาเฮง ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงมหารวยจะได้ถูกเปิดแล้ว บุญเก่าบารมีเดิมของท่านกำลังจะริเริ่มทำงานจากนี้ต่อไป ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ก็จะสำเร็จราบรื่นไร้อุปสรรค คำทำนาย ได้ผลลัพธ์อย่างมากมายมหาศาล ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะรู้สึกว่าง่ายไปซะทุกๆเรื่อง และจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่าน คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ค้ำชูตัวของท่านนั่นเอง อาจารย์หมอช้างเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่แม่นสุดๆคนหนึ่งในประเทศไทย ในปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้ อาจารย์หมอช้างก็ได้ทำนายเกี่ยวกับดวงชะตา ของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือว่า ดวงชะตาของท่านกำลังโลดแล่นอย่างต่อเนื่อง โบราณเชื่อว่าเป็นคนที่มีบุญญาธิการบารมีเหล่าเทพเทวดา ลงมาเกิด และคอยปกปักรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น คอยปกปักรักษาคอยดลบันดาลโชคลาภ และคอยชี้แนะแนวทางให้แก่ชีวิตของท่าน เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ทำให้คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่ดูดีกว่าคนทั่วไปอยู่ตลอดเวลา คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษอยู่ในตัว เพราะในบางครั้งก็เป็นคนที่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า มีสัมผัสพิเศษได้อย่างแม่นยำมากๆ มีการคาดการณ์เรื่องราวเหตุการณ์ล่วงหน้า และมีความสามารถพิเศษสามารถสัมผัสกับสิ่งลี้ลับ ที่คนทั่วไปนั้นมองไม่เห็น แถมยังเป็นคนที่ดวงแข็งอีกต่างหาก ใครที่คิดปองร้ายก็ตาม สุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด เพราะว่าคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีเหล่าเทวดาที่ตามองไม่เห็น ที่คอยคุ้มครองรักษา ทำให้ชีวิตของท่านแคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ถึงแม้ว่าในช่วงเวลาเริ่มแรกของชีวิต อาจจะตกระกำลำบาก เกิดในครอบครัวที่ยากจนก็ตาม แต่คนเหล่านี้เป็นคนที่มีความฝันมีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าจะต้องประสบความสำเร็จแบบนั้นแบบนี้ จะต้องร่ำรวยให้ได้ ทำให้ชีวิตของท่านเข้าสู่วัยกลางคน ชะตาชีวิตพลิกผัน จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยลำบากตรากตรำ ก็จะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่ง กลายเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียว หากว่าใครคนไหนก็ตาม ที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือแต่ก่อนนี้ ชีวิตยังรุ่มรุ่มดอนดอนชักหน้าไม่ถึงหลัง ไปไม่ถึงไหนสักที ทำอะไรก็ยังไม่เคยสำเร็จสักอย่าง ไม่ประสบพบเจอกับคำว่าโชคดี นับจากนี้เป็นต้นไป ถ้าหากคุณผู้ฟังได้ฟังคำทำนายนี้ แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าดวงชะตามหาโภคทรัพย์ ร่วมกับดวงชะตามหาเฮง ดวงชะตามหารวย จะได้เปิดทำงานแล้ว ใครก็ตามที่ได้ฟังคำทำนายนี้ ถ้าอยากให้คำทำนายได้จริง ส่งผลเป็นโอกาสที่ดี จงตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน และพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยคำว่าสาธุสามครั้ง แล้วเขียนสิ่งที่ต้องการลงใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วท่านจะสมหวังดั่งใจปรารถนา และใครก็ตามที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะข้างไหนก็ตาม หรือมีทั้งสองข้าง ที่เป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ขอให้ท่านแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อที่จะเป็นสะพานบุญ ให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้รับรู้ ได้รับฟัง ก็จะเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่สำหรับตัวของท่านเอง หากท่านใดได้ร่วมแชร์เรื่องนี้ ขอให้คุณผู้ฟังมีโชค มีลาภ หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ตลอดชีวิตของท่านด้วยเถิด สาธุ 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 ความเชื่อเป็นสิทธิของส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ